ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหม เวลาเราทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เขาจะได้รับหรือไม่ อย่างเราซื้อของกินต่างๆ ที่ผู้ตายชอบ แล้วนำไปถวายพระ เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญผลบุญที่เราได้ทำไปให้เพื่อต้องการให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ได้กินตามความเชื่อของเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือญาติของเราที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ท่านจะได้กินหรือได้รับแบบใด โดยคำถามนี้ท่านผู้ฟังหลายท่านก็คงจะสงสัยเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะนำคำถามเหล่านี้ไปถามใคร อันดับแรกต้องทำความเข้าใจก่อนว่า อาหารนั้นมีสี่ประเภท ท่านสารีบุตรตอบว่าพึงมีอยู่ ท่านผู้มีอายุ เมื่อใดอริยสาวก รู้ชัดซึ่งอาหาร เหตุเกิดแห่งอาหาร ความดับอาหาร และทางที่จะให้ถึงความดับอาหาร แม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ อริยสาวก ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ มาสู่พระสัจธรรมนี้ ก็อาหาร เหตุเกิดแห่งอาหาร ความดับอาหาร ทางที่จะให้ถึงความดับอาหารเป็นไฉนได้แก่อาหารสี่อย่างเหล่านี้ เพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ผู้เกิดแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์เหล่าสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด อาหารสี่อย่างเป็นไฉน คือ หนึ่ง อาหารคือคำข้าว หยาบหรือละเอียด สอง อาหารคือภาษา สาม อาหารคือความคิดอ่าน สี่อาหารคือวิญญาณ ความรู้แจ้งทางทวารหก ในเมื่อรู้แล้วว่าอาหารนั้นมีสี่ประเภท ต่อมาก็คือ การที่ผู้ตายนั้นจะได้รับหรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับว่า คนคนนั้นอยู่ในภพภูมิไหน ถ้าคนคนนั้นไปสู่สุคติภูมิ ในสุคติภูมิย่อมให้ผลเป็นสุข เพราะฉะนั้นทำบุญไปย่อมได้รับผลทันทีเลยเพราะกุศลวิบากกำลังให้ผลอยู่ แต่ถ้าคนคนนั้นไปสู่ทุคติภูมิ ในทุคติภูมิย่อมให้ผลเป็นทุกข์ เพราะในทุคตินั้น อกุศลวิบากกำลังให้ผลอยู่ กุศลวิบากจึงไม่สามารถแทรกเข้าไปได้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้บุญในส่วนนั้น แต่ถ้าเปลี่ยนภูมิไปสู่สุคติภูมิ บุญก็จะได้รับ แต่ว่าอย่ากังวลไปเลยว่าจะได้หรือไม่นั้น ทางที่ดีเราควรหมั่นทำบุญไว้เยอะๆ แต่บุญที่เห็นผลทันตาก็คือ ตอนที่เรานั้นได้ถวายอาหารแด่พระนั่นเอง เพราะถวายเสร็จเราก็รู้สึกแช่มชื่น โสมนัส จิตของเราก็จะเป็นกุศล เกิดตรงนี้ก็คือจิตเป็นกุศล มันทำจิตให้เป็นกุศลอยู่ตลอด สำหรับการทำบุญก็แบ่งออกเป็นสามหลักใหญ่ๆ หนึ่ง ทาน เช่น การใส่บาตร สังฆทาน สร้างวัด สงเคราะห์เพื่อนฝูง บิดามารดา คือการใช้เงิน ได้บุญน้อยที่สุด สอง คือศีล ศีลห้า ศีลแปด ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่ต้องใช้เงิน ได้บุญมากกว่า สาม ภาวนา การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ต้องใช้เงิน ได้บุญมากที่สุด กับคนที่ตายไปแล้วนั้นสามารถติดต่อกันได้จริง หรืออย่างน้อยก็จะได้รับรู้ว่าเขาไปลำบาก หรือไปสบายแล้ว โดยการปฏิบัติกรรมฐาน การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ได้บุญสูงสุดจริงๆ จะได้อานิสงส์แรงมาก ได้มากกว่าการให้ทานทั้งปวง เช่น ใส่บาตร สร้างวัด ถวายสังฆทาน เมื่อปฏิบัติกรรมฐานแล้ว ให้อุทิศบุญกุศลนี้ไป เขาจะได้รับมากที่สุด สำหรับการให้ทานนั้นก็เป็นสิ่งดีอยู่แล้ว แต่การถือศีลนั้นได้มากกว่า และการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นได้มากที่สุด ทีนี้เรามาดูใครที่สามารถที่จะรับการอุทิศส่วนกุศลได้ ในอังคุตตรนิกายทัศกนิบาต ชานุสโสนิสูตร พระไตรปิฎกฉบับภาษาไทย เล่มที่ สามสิบแปด หน้าที่ สี่ร้อยสามสิบห้า ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย มีใจความว่า ครั้งนั้นแล ชานุสโสนีพราหมณ์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านการปราศัย พอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่ง ณที่ควรส่วนหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ท่านโคดมผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าได้นามว่าเป็นพราหมณ์ ย่อมให้ทาน ย่อมทำความเชื่อว่า ทานนี้ต้องสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว จงบริโภคทานนี้ ท่านโคดมผู้เจริญ ทานนั้นย่อมสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว หรือญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้น ย่อมได้บริโภคทานนั้นหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ทานนั้นย่อมสำเร็จในฐานะแล ย่อมไม่สำเร็จในอฐานะ ท่านโคดมผู้เจริญ ฐานะเป็นไฉน อฐานะเป็นไฉน ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตปองร้าย มีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรก เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในนรกนั้น ด้วยอาหารของสัตว์นรก ดูก่อนพราหมณ์ ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทาน แก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แล เป็นอฐานะ ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฆ่าสัตว์ มีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงกำเนิดสัตว์เดรัจฉานนั้น ย่อมตั้งอยู่ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานนั้น ด้วยอาหารของสัตว์ผู้เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ดูก่อนพราหมณ์ แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แล ก็เป็นอฐานะ ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ จากการลักทรัพย์ จากการประพฤติผิดในกาม จากการพูดเท็จ จากการพูดส่อเสียด จากการพูดคำหยาบ จากการพูดเพ้อเจ้อ ไม่มีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตไม่ปองร้าย มีความเห็นชอบ บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกมนุษย์ เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพในมนุษย์โลกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในมนุษย์นั้น ด้วยอาหารของมนุษย์ ดูก่อนพราหมณ์ แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ ผู้ตั้งอยู่นี้แล ก็เป็นอฐานะ ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ มีความเห็นชอบ บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเทวโลกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในเทวโลกนั้น ด้วยอาหารของเทวดา ดูก่อนพราหมณ์ แม้ฐานะเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ ผู้ตั้งอยู่นี้แล ก็เป็นอฐานะ ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฆ่าสัตว์ มีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงเปรตวิสัย เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัย ด้วยอาหารของสัตว์ ผู้เกิดในเปรตวิสัย หรือว่ามิตร อมาตย์ หรือญาติสาโลหิตของเขา ย่อมเพิ่มให้ซึ่งปัตติทานมัยจากมนุษย์โลกนี้เขาเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นย่อมตั้งอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยปัตติทานมัยนั้นดูก่อนพราหมณ์ฐานะอันเป็นที่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลเป็นฐานะ ท่านโคดมผู้เจริญก็ทายาทสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครเล่าจะบริโภคทานนั้น ดูก่อนพราหมณ์ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกนั้นที่เข้าถึงฐานะนั้นมีอยู่ญาติสาโลหิตเหล่านั้นย่อมบริโภคทานนั้น ท่านโคดมผู้เจริญก็ถ้าญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นไม่เข้าถึงฐานะนั้นและญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกนั้นก็ไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครเล่าจะบริโภคทานนั้น ดูก่อนพราหมณ์ฐานะที่จะพึงว่างจากญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วโดยการช้านานเช่นนี้มิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้อีกประการหนึ่งแม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล จากในพระสูตรนี้แสดงให้เห็นว่าการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นผู้ที่จะสามารถรับการอุทิศได้อย่างแท้จริงคือเปรตจำพวกเดียวเท่านั้นและในอดีตชาติช้านานหมู่ญาติที่ไปเกิดเป็นเปรตก็มีมากมายผู้ที่ไปเกิดในนรกสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดาไม่สามารถจะรับส่วนกุศลได้โดยตรงสัตว์นรกมีวิบากกรรมของเขาเป็นที่หล่อเลี้ยงอัตภาพสัตว์เดรัจฉานก็มีอาหารของสัตว์ตามอัตภาพของเขาเช่นใบไม้ใบหญ้าเป็นต้นมนุษย์ก็ดำรงชีพด้วยอาหารตามอัตภาพของมนุษย์ที่เราเป็นกันอยู่นี้เทวดาท่านก็มีโภชนะทิพย์ตามผลบุญที่ท่านเสวยและการอุทิศนั้นบุญของผู้อุทิศก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงแต่กลับจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นคือได้ทำทั้งทานมัยและปฏิทานมัยคือการอุทิศส่วนกุศล ถ้าถามว่าได้รับไหมได้รับแน่นอนในหมวดของการให้ทานแต่ในกรณีของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้ฆ่าตัวตายนั้นในหมวดนี้ไม่ได้แน่นอนท่านหลวงพ่อจรัญกล่าวไว้โดยมีหลักฐานฉะนั้นต้องนั่งสมาธิแผ่เมตตาอย่างเดียวแต่การทำบุญทุกอย่างแล้วนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสองอย่างที่พระพุทธองค์ได้กล่าวไว้คือความเชื่อศรัทธาอย่างแรงกล้าเพื่อให้เกิดเจตนานำส่งส่วนบุญ อีกส่วนก็คือการละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรม จึงหันมาทำบุญเพื่อหยุดกรรม แต่ในที่นี้ขอให้ระลึกง่ายๆ คือต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์ และวัตถุที่ทำต้องสุจริต สรุปก็คือมีเปรตเท่านั้นที่จะรับส่วนบุญได้ เปรตก็ยังแบ่งออกอีกสี่จำพวก แล้วก็เป็นเปรตจำพวกเดียวเท่านั้น ก็คือเวทานะตันหิกเปรต ที่จะได้รับส่วนบุญได้ ถ้าคนตายไปเกิดในภพภูมินี้ ก็จะรับส่วนบุญได้ แต่ถ้าไปเกิดเป็นอย่างอื่นก็รับไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่ารับไม่ได้แล้ว บุญที่เราทำไปจะเสียเปล่า ถ้าเขาเกิดในภพภูมิที่ดี เช่นเทวดาเป็นต้น เมื่อเขารับรู้ เขาก็อนุโมทนาได้ ถึงแม้ว่าเขาไม่รู้ บุญกุศลความกตัญญูกตเวที ก็เกิดขึ้นในใจของเราแล้ว มีแต่ดีโดยส่วนเดียว สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้รวบรวมจัดทำเนื้อหาดีๆแบบนี้ นำมาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ